สวัสดีจ้า นี่ดงผักบุ้งที่มาถ่ายวันก่อนนู่น ที่มาถ่ายอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้เฒ่าหมดแล้ว แก่หมดแล้วจ้ะ โตไวมากจริงๆ นู่นนะ เต็มหมดเลย เยอะแยะ ในป่านู่นเต็มไปหมดเลยจ้ะ แต่ว่ามันแก่หมดแล้ว ฉันไม่รู้ว่าแบบนี้เขากิน ยังกินกันอยู่ไหม เพราะว่าเคยกินแต่อันน้อยๆ เนี่ยจ้ะ เต็มเลย แก่หมดจ้ะ ฟากโน่นก็มีนู่น มีทั้งสองทางเลย เต็มไปหมดเลยจ้ะ เผลอแป๊บเดียวใหญ่เฒ่าหมดเลย เอาไปที่ก่อนไปแกงกินอร่อยดิ ฉันก็เลยว่าจิมาเก็บอีกจักหน่อย มันก็เลยเฒ่าหมดแล้ว จ้ะ มาถ่ายเอาอีตอนตะวันเขาตกดินแล้วก็เอ้ย ดูจ้ะ โอ้ย แก่หมดเลย ไอ้อย่างมาก ดงอย่างใหญ่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย แม่เอ้ย อันนี้จ้ะ อันนี้มันใบใหญ่แล้ว เขาไม่กินกันแล้วเนาะนี่เนาะ มันเฒ่าหมดแล้ว เขาว่ามันเป็น กินได้แต่ก้านมัน ใบมันเป็นพิษจ้ะ แต่ตอนนี้มันใหญ่หมดแล้ว สงสัยมันเลยกินอะไรเนี่ย เผลอแป๊บเดียว เฒ่าหมด นี่จ้ะ ปีหน้าค่อยมาเอาใหม่ ปีหน้าค่อยมาเอาใหม่ กินปีละทีก็พอเถอะ เนาะ พอจะได้อร่อยอร่อย ให้มันเป็นอะไรที่มันพิเศษพิเศษ กินปีละทีก็พอ ปีหน้าค่อยมาเก็บใหม่ ลูกบ่อนมาแล้วที่นี่ นู่นนะ โอ้ย อย่างมาก นู่นนะจ๊ะ นู่นก็มี นั่นก็แม่น โอ้ เต็มเลย